ไซส์สวยเลย
ดูหางดูหางดูหาง มันหนักแค่ว่าติดตอเปล่าวะ แกดูเหมือนหนักๆกลัวมันจะเข้าตอเปล่าวะ
เข้าต่อเสียอีก
เข้าตอจริงๆ
เข้าต่อ
เฮ้ยปลากินลูก
ฮะ
ปลากินลูก โอ้ปลาใหญ่เลยลูกโอ้โหใหญ่เลยขาวใหญ่เลยลูก
โอ้โห โอ้
ไอ้ไว้ทำ
ลาก
ขาวใหญ่เลยอะที่
ลากลากไม่หยุดเลย
เออป๊าป๊าดึงนั่นลอกไว้กลัวมันเข้าไปพันตองไง
ไอ้ใส่นี้ตึงมาละ
ช่างมัน ดีแล้วอันนี้มันไม่ลง โอ้มันไปเรื่อยเลย
โอ้เราอาจจะได้เค้าใหญ่นะครับ
ดูที่จะได้ไหมลูกนะ
ครับ
พอไอ้คันนี้มันหมานะลูกบีจีมันขาดหลุดขาดหลุด
ไอไอตัว ไอตัวปลายมัน
ใช่
มีน้อยด้วยนะปลานะ
ใช่
อันเล็กด้วยมันก็เลยขาดหลุดขาดหลุดอยู่อย่างนั้น ของเราหมดพอดี
เฮ้ยมันไม่ค่อยวิ่งหรอโอ้ยไอ้ขาวอะไรลูก ตัวสวยอยู่ลูกเออตัวสวยในรอบหลายวันเลยเราได้แต่สามสี่โลห้าโลนี่มาแล้วมาแล้ว
เห็นเห็น
ป้าป้าเว้ยมันติดต่อหรือเปล่าวะ
ทำไมทำไมมันหนักหนัก
ทำไมมันตื้อๆวะแต่มันยกขึ้นน่ะ แสดงว่ามันกลืนลงกระเพาะเลยนะดูนะนะแป๊บเดียวลงไปอ่ะ
มันฮืบดูดเข้าไปเลย
ตัวเมื่อกี้ขาดเออ เสียดายตอนที่อ้อมมาไม่ได้ตัวขนาดนี้เนาะได้ไลฟ์สดเนาะเอ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดจะหามันชวบมันพันม้วนกลับไป
ครับ มันเมื่อกี้บิดตัวเลยป้าบิดบิดหมุนตัวแล้วก็วืดพุ่งเลย ลอยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมตัวสวยลูกตัวนี้ประมาณ ประมาณแปดเก้าโลลูก
ไอ้เขาไอ้เขาเขาลอยขึ้นมาแล้ว
อ่าไซส์เกือบสิบโลลูก ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเดี๋ยวต้องใช้สวิงยาวซะมั้งตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบสวิงได้เดี๋ยวป้าหยิบสวิง
อ๋อผมมองจะดูสวิง
ต้องรีบลูกนะ
ครับ
เนี่ยไซส์ประมาณแปดเก้าโลครับตัวนี้ใกล้เคียงสิบโล
แปดเก้าโลใกล้เคียงสิบโลใช่ไหมครับป้า
ใช่ใช่ ผลสุดท้ายตัวที่สามก็เสร็จเราเนาะ เล่นเราไปสองตัวตัวเมื่อกี้
หลังจากหลุดจากเราไปสองตัวแล้ว
เนี่ยดูตัวนี้ตัวนี้ฟองยังไม่ขึ้นใหญ่เลยเห็นปะแต่ตัวเมื่อกี้โอ้โหฟองมันเลอะเลยที่ขาดไปหลุดเลยอะ
ใช่ ฟองฟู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 
ที่ขาดไปอะดูดิ เจ๊อ้อมงงเลย
แต่ละ
เนี่ยดูลูกซูมไปที่สายเห็นปะนะรอยมันเอาเอามันเอาตัวพันสายเห็นปะ
ครับ
เป็นเป็นวุ้นวุ้นเลยอะเหมือนเราวุ้นเลยเหมือนเจลเลยเห็นปะ
สายไปนั่นเลย
อ่า
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เออไปอีกรอบ
กำลังซูมเลย
ฮะดูเห็นปะ
นะกลายเป็นสายมันเป็นวุ้นๆเป็นเป็นเมือกสีขาวไปหมด
นะที่สายเห็นไหมดูนะ ใช่
เอาตัวถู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 
ตักแล้วนะ แป๊บนี่ต้องจ้วงเลย ไม่งั้นจะหลุดโอ้ขอบปากอยู่ลูกนิดเดียวเกือบขาดเหมือนกันเพราะว่าเพราะเราไม่มันกินตอนไหนเราไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมขอบปากไหมขอบปากครับลูก ขอบปากขอบปากเดี๋ยวเล็งก่อน ขอบปากขอบปาก เดี๋ยวเอาเหยื่อออกก่อน เอาเหยื่อออกก่อน เบ็ดอีกอันนี้ไม่ได้ลงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเบ็ด <laughs> ไม่งั้นเราห่วงเบ็ด
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าดึงอีกแล้วโทรศัพท์ผมตกน้ำแน่โทรศัพท์แม่ไม่ใช่โทรศัพท์ผมดีกว่า
อืม เนี่ยลงเนี่ยไหม เห็นปะขอบปากนิดเดียวเกือบหลุดเหมือนกันนะลูกเนี่ย
นิดเดียวเกือบ
เกือบหลุดดูวัดยังไม่ทะลุเลยเห็นปะ
ครับ
นิดเดียวเองดู
เกี่ยวไปแค่เกี่ยวหน่อยเกี่ยวแง่งนิดเดียว
เออ เนี่ยหลุดแล้วแต่ดูป๊อกนิดเดียวเพราะว่ามันกินเราไม่รู้ไงเนี่ยสาเหตุที่เวลาปลากินไม่รู้เนี่ยดูเนี่ยมันกินหน้าดินตรงเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นพวกปลากดหรือตะเพียนเห็นไหม
ครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
ฟองเย็บๆฝุ่นขึ้นมาเลย
ทั้งฝุ่นทั้งฟองปนเข้ากันหมด
เออ ฝุ่นขึ้นมาเลย
ผมว่าไปทั้งสวิงดีกว่าปลาตัวมันใหญ่เดี๋ยวไอ้นี่ล็อกไม่ไหว
ได้ เดี๋ยวต้องไม่เป็นไรมันเหนื่อยละ ได้ ใช่ต้องถ่ายรูปก่อน เพราะเจ้าอ้อมจะได้เห็น
ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอแป๊บนึงก่อนปะให้ปลายกขึ้นมาถ่ายวิดีโอ
ได้ได้ได้ถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมนะลูกนะ
ครับผมถ่ายถ่ายอยู่ นี่
ดูปากดูลูกดูปากดูปากดูปาก เห็น
โค้งปากด้านในเห็นเงือกเห็นช่อง
เออ โอเค
นี่ฟัน
อ่า นี่ลูก สวยไหมสวยไหม
สวยครับ
ประมาณน่าจะประมาณแปดโลลูก เป็นไง
จากหน้าวืดหนวด ไซส์สวยเลย
ดูหางดูหางดูหาง ได้พอที่เขาต